น้องพายุแอบกินน้ำส้มคุณพ่อน็อตแต่คราวนี้พลาดทำหล่นแก้วหกแตกเลยละค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและดูอบอุ่นมากๆเลยละค่ะสำหรับครอบครัวของซุปตาตัวแม่ สาวชมพู่อารยา และสามีนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิสรุตที่ตอนนี้ทายาทฝาแฝดอย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุก็เริ่มโตเยอะมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ แถมยังใช้แววความหล่อถอดแบบคุณพ่อมาเต็มๆเลยล่ะค่ะ และไม่ว่าน้องสายฟ้าและน้องพายุจะทำอะไรก็มีคนติดตามเป็นจำนวนมาก ล่าสุดนี้ก่อนทางอินสตาแกรมของคุณพ่อน็อตได้ออกมาเผยคลิปลงอินสตาแกรมมีการเผยวีรกรรมของความป่วนลูกชายคนเล็กน้องพายุ ขณะที่น้องพายุนั้นรีบดื่มน้ำส้มของคุณพ่อน็อตจนหมดเกลี้ยง แล้วมีการหันมาถามอีกว่าใครกินน้ำส้มป่าป๊าหมด และล่าสุดพ่อน็อตก็มาส่งความน่ารักของลูกชายน้องพายุผ่านคลิปอินสตาแกรมอีกแล้วล่ะค่ะ แต่งานนี้ไม่ใช่แค่ป่าป๊าที่ไม่ได้ดื่ม น้องพายุเองก็อดด้วยเช่นกันล่ะค่ะ เพราะว่าตัวเองนั้นทำแก้วหล่น น้ำส้มก็หกกระจายเต็มพื้นเลยทีเดียว แหมเรียกได้ว่าน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะ